ติดเทรนด์มาแรงตามคาด ปัจจุบันเพลงลูกทุ่งที่หลายคนบอกว่าอาจจะหายไปจากวงการเพลงลูกทุ่งหรือเปล่า เพราะเพลงร่วมสมัยใหม่ๆ อย่างอีสานอินดี้ก็เข้ามาครองตลาดมากขึ้น แต่ล่าสุดไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินแชมป์รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค 200 สมัย ที่อำลาแชมป์ไปแบบสวยๆ และยังมานั่งเท่ๆ ในฐานะนักร้องรวยโชค ในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคทางช่อง Workpoint 23 เพื่อช่วยแชมป์ปัจจุบันร้องเพลงลุ้นเงินรางวัลอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้ไรอัลได้นำเพลงเก่ามาร้องใหม่อย่างเพลงรักเก่าข้างกองฟาง เดิมต้นฉบับเป็นของชัชชัยชัชวาลหลังปล่อยออกมาไม่นานก็ส่งผลให้เพลงดังกล่าวยอดวิวพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว แถมติดเทรนด์มาแรงบน YouTube อีกด้วย และล่าสุดค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็ไม่ทำให้แฟนๆได้รอช้า ปล่อยเพลงแบบรัวๆออกมาอีกหนึ่งเพลงกับเพลงที่มีชื่อว่าฉันรักเพลงลูกทุ่ง เพลงจังหวะสนุกๆโยกตามได้น่ารักน่ารักภายหลังจากปล่อยเพลงดังกล่าวมาเมื่อเวลา 19 นาฬิกาของเย็นวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมาได้ไม่นาน ยอดวิวก็พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นจากเหล่าแม่ๆแฟนคลับ ทั้งในและต่างประเทศอีกจำนวนมาก เรียกได้ว่า YouTube แตกกันเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันเพลงดังกล่าวยังติดเทรนด์มาแรงบน YouTube อย่างรวดเร็ว นับว่าเป็นอีกเพลงที่ไรอัลได้ถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้สมบูรณ์แบบและลงตัวสุดๆ โดยเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งเป็นเพลงประจำรายการประกวดร้องเพลงรายการดังของทาง Workpoint Entertainment ก่อนหน้านี้ก็มีศิลปินหลายคนจากแชมป์และรองแชมป์ในซีซั่นต่างๆ มาร้อง เพื่อเป็นการโปรโมทรายการประกวดร้องเพลงดังของทาง Workpoint อีกด้วย อย่างไรก็ตามเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่ง ถือเป็นเพลงลูกทุ่งแท้ๆในเวอร์ชั่นของไรอัลกาจบัณฑิตอีกเพลง ที่น่าจับตามองว่าจะทะยานสู่ 1 ล้านวิวภายในเวลากี่วัน แม่ๆแฟนคลับสามารถติดตามเป็นกำลังใจให้ไรอัลและก็ติดตามเพลงดังกล่าวได้ทาง YouTube ช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ด โดยไรอัลปัจจุบันเป็นศิลปินวัย 19 ปี ซึ่งก่อนที่จะเข้าแข่งขันรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ไรอัลได้แข่งขันร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ 13 ปี อย่างรายการมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอาท์ไรอัลได้แข่งขันมาหลายรายการหลายเวที รับรางวัล และก็ถ้วยรางวัลมาหลายเวที ซึ่งสมัยเรียนมัธยม ไรอัลเคยแข่งขันรายการศึกวันดวลเพลง นักสู้ลูกทุ่งในปีพ.ศ. 2561 อีกด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ